มีชาวต่างชาติคนหนึ่งบอกว่าเกาหลีใต้ไม่ใช่ศูนย์กลางของโลกใบนี้ ดังนั้นไม่ว่าลิซ่าจะผลิตเพลงแนวไหนก็ตาม นั้นเป็นสิทธิ์ของเธอและธุรกิจของเธอ และเพลงของเธอมีไว้สำหรับแฟนๆทั่วโลก และหน้าที่ของฉันคือสนับสนุนงานของเธอต่อไปนะครับผม
I'm a rockstar. I'm a rockstar. Baby, make it rock hard. Make a wish, babe. What you wanna do?
Whoa, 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 whoa. Why was that so short though? If I had to choose and give an award to best outfit styled by the stylist, not gonna lie, it's gonna be this one.
Laboibin มีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดี สวัสดีพี่น้องป้องปายหมดสุคู่สุคน มาพบกับ Laboibin กับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 352 และใน EP นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับมุมมองของชาวต่างชาติที่มีต่อเพลง Rockstar ของลิซ่า รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ นับว่าเป็นวาระแห่งชาติเลยก็ว่าได้สำหรับการรอชม MV เพลงใหม่ล่าสุดของลิซ่าสำหรับเมื่อวานนี้นะครับ ขณะนี้ตอนที่แอดกำลังเขียนสคริปต์นี้มียอดชมกว่า 34 ล้านวิวแล้วนะครับ 3.5 ล้านไลค์และ 370,000 กว่าคอมเมนต์นะครับ สิ่งที่ทำให้ชาวไทยภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ คือทุกซีนใน MV นี้ถ่ายในประเทศไทยทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Yaowarat ไชน่าทาวน์ ชื่อดังใจกลางกรุงเทพ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่สะท้อนความหลากหลายทางวัฒนธรรมของไทย โดยเฉพาะวัฒนธรรมจีนที่ผสมกลมกลืนอยู่ในวิถีไทย นอกจากภาพตึกรามบ้านช่องสไตล์ความเป็นจีนแล้ว ยังมีฉากวิถีชีวิตผู้คนบนถนนที่เต็มไปด้วยร้านอาหาร แผงลอย สินค้าต่างๆ นอกจากนั้นยังถ่ายที่ห้างนิวเวิลด์บางลำพูที่มีความเก่าแก่และทรงคุณค่าในเชิงสถาปัตยกรรม แม้ปัจจุบันนี้นะครับจะได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัย แต่ก็ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกเอาไว้ รวมถึงโรงหนังออสการ์ สถานที่สำคัญอีกแห่งที่เป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมและความบันเทิงมาตั้งแต่อดีตนะครับ เหมือนดังที่พวกเราก็ต่างรู้กันดีแล้วว่าลิซ่านั้นจะหยิบจับอะไรก็ดังเป็นพลุแตกไปหมด ดังนั้นอะไรที่อยู่ใน MV ของเธอจึงกลายเป็นไวรัลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเพลงที่พูดถึงกรุงเทพว่าสวย หรือเนื้อเพลงที่พูดถึงญี่ปุ่นก็ล้วนแล้วแต่ทำให้ชาวญี่ปุ่นดีใจปลาบปลื้มใจ อีกอย่างที่ทำให้ชาวไทยภาคภูมิใจที่สุดคือตัวประกอบทั้งหมดเป็นชาวไทย ในบรรดานักแสดงประกอบก็ยังมีกลุ่ม LGBTQ ด้วยนะครับ ยิ่งทำให้คนทั่วโลกปลาบปลื้มลิซ่าเข้าไปใหญ่ มีเพจเพจหนึ่งโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า อะไรที่ประเทศไทยเคยโดนเหยียดมาหมดใน MV Rockstar รวมถึงประเด็นทางเรื่องรอยสัก ความไม่เจริญ กะเทย โปรดักชัน เอาให้จุกอกแตกตายไปเลยนะครับ ต่างชาติที่ชอบเรียกประเทศไทยว่าประเทศกะเทย เกย์ ทรานส์ ลิซ่าจัดให้แล้วนะคะ สะใจนะครับผม อันนี้จริงและเห็นด้วยครับ แต่สิ่งที่เป็นประเด็นใน EP นี้ก็คือ ภายหลังที่ MV เพลงของลิซ่าปล่อยสู่สายตาชาวโลก ก็มียูทูบเบอร์และนักวิจารณ์จากทั่วโลกนำไปทำรีแอคชั่นและวิจารณ์กันอย่างเมามันเลยทีเดียวนะครับ บางคนก็แปลเนื้อเพลง บางคนก็ตีความหมายเนื้อเพลง บางคนก็วิจารณ์ภาพ การตัดต่อ การเรียงภาพต่างๆ ในทางที่สร้างสรรค์ หนึ่งในยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติที่นำ MV เพลงของลิซ่าไปรีแอคชั่นนั้นคือ Breeze จากช่อง Breeze Live นะครับ ซึ่งมียอดติดตามกว่า 1.1 ล้าน followers และวิดีโอรีแอคชั่นของเขาผ่านไป 1 วันมียอดวิวกว่า 470,000 กว่าวิวนะครับ ภายหลังทำการรีแอคชั่น MV เพลงของลิซ่าไปไม่นานเขาก็พูดออกมาว่า ลิซ่าคุณคือควีน ถ้าจะแปลแบบบ้านๆเราก็คือ คุณคือตัวแม่ของจริงนะครับ มีจังหวะหนึ่งที่แอดชอบรีแอคชั่นของ Breeze ก็คือเขาลุกจากที่นั่งพร้อมกับพูดว่าทำไม MV มันสั้นจังนะครับ อีกจังหวะหนึ่งคือช็อตที่มี 3 สาว LGBTQ คุณบรีสกดหยุดวิดีโอและอุทานออกมาว่า พวกเขาคือคนไทยทั้งหมดเลยใช่ไหม และคำที่แอดมินได้ยินบ่อยที่สุดก็คือคำว่า Jesus และ they are on fire คือได้ยินตลอดเลยสองคำนี้ ท่อนที่คุณบรีสชอบที่สุดคงไม่ต่างจากพวกเรา เพราะเขาชอบท่อนที่บอกว่า Lisa can you teach me Japanese ให้นะครับ อีกประโยคนึงที่แอดชอบจากคุณบริสก็คือ Lisa is undefeatable ถ้าจะแปลก็คือ Lisa คือที่หนึ่งแล้วไม่มีใครเอาชนะเธอได้ประมาณนั้นนะครับ เขายังบอกอีกว่าถ้าจะต้องให้รางวัลในเรื่องของสไตล์นะครับ ในการแต่งตัวเขานั้นจะให้ลิซ่าเลย ดูจากการแต่งตัวดูจากผ้าคลุมหัวของเธอ มันเจ๋งสุดๆ ในขณะที่ชมวิดีโอรีแอคชั่นของเขาแอดยอมรับว่าแอดก็สนุกกับพี่เขาไปด้วยนะครับ ดูจากการรีแอคชั่นจากหลายๆช่องแล้ว ไม่สนุกเท่าพี่คนนี้เลย ก็เลยอยากแนะนำให้พี่ๆ FC ด้วยนะครับผม FC คนไหนที่อยากดูคลิปต้นฉบับก็สามารถเข้าดูได้เดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ นั่นก็คือมุมมองของคุณบริสต่อไปนี้แอดจะพาไปดูมุมมองของชาวต่างชาติท่านอื่น ว่าเขานั้นจะมีมุมมองกันอย่างไร เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เรามาเริ่มจากมุมมองชาวต่างชาติคนแรก เขาให้มุมมองว่าความสามารถของลิซ่าไม่มีใครเทียบเท่าได้แน่นอน พลังงานที่ฉันได้รับจากเธอมันเยอะมากๆนะครับผม เรามาตามด้วยมุมมองที่ 2 จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าเสียงร้อง การเต้น ภาพ การแรปดนตรีทุกอย่างใน MV นี้สมบูรณ์แบบมากนะครับผม เรามาตามด้วยมุมมองที่ 3 จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าฉันภาคภูมิใจในตัวเธอ เธอก่อตั้งบริษัทของตัวเอง และก้าวออกจากวงการเคป๊อปเพื่อเป็นตัวของตัวเอง ฉันขอแสดงความยินดีกับเธอจริง ๆ ในก้าวต่อไปของชีวิตเธอนะครับผม เรามาตามด้วยมุมมองที่ 4 จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่า นี่เป็นเพลงแรกของเธอ เพื่อประกาศอิสรภาพมาตรฐานในเกาหลีไม่สามารถทำอะไรเธอได้อีกต่อไป เธอเหมือนดั่งนกที่บินไปที่ไหนก็ได้นะครับผม เรามาตามด้วยมุมมองที่ 5 จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่า ก้าวออกจากเงามืดและส่องแสงเปล่งประกายของเธอเอง เธอสมควรได้รับสิ่งนี้นานแล้ว ฉันอยู่ที่นี่เพื่อซัพพอร์ตเธอนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 6 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า ฉันชอบที่เธอแสดงให้เห็นว่าคนไทยมีความหลากหลายแค่ไหน ส่วน Can you teach me Japanese เป็นการแซะถึงบางคนที่คิดว่าเอเชียมีแค่ 3 ประเทศ และเข้าใจผิดว่าลิซ่าเป็นคนญี่ปุ่น ส่วนนักเต้นสวมชุดสีขาวเหมือนกัน เป็นการแซะผู้คนที่ไม่สามารถแยกแยะใบหน้าของชาวเอเชียได้ เธอยังได้ให้หนุ่มๆที่มีรอยสักเต็มตัวและสาวๆใน MV นั้นเป็นสาวประเภท 2 และพวกเธอก็สวยด้วย เธอแค่อยากแสดงให้เห็นว่าเรามีความหลากหลายแค่ไหน เยาวราชในกรุงเทพ ชีวิตกลางคืน มอเตอร์ไซค์ รถตุ๊กๆ LGBTQ นะครับผม ที่สำคัญที่สุดคือเครื่องแต่งกาย นักเต้น การผลิต สถานที่ล้วนแล้วแต่เป็นคนไทยและในประเทศไทย เธอให้เครดิตทุกตำแหน่งในคำอธิบาย ยอมรับว่า MV และเนื้อเพลงนี้ไม่เกี่ยวข้องกับภาษาเกาหลีหรือเกาหลีเลยแม้แต่นิดนะครับผม เรามาตามด้วยมุมมองที่ 7 จากชาวต่างชาตินะครับ เขาให้มุมมองว่าสถานที่ถ่ายทำหลักคือเยาวราช ซึ่งเป็นไชน่าทาวน์ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ MV ถ่ายทำกลางดึก ซึ่งร้านค้าส่วนใหญ่ปิดนะครับ แต่ขอให้เปิดไฟไว้ ส่วนผู้ที่ยังเปิดไฟตอนกลางคืน จะได้รับเงินเพิ่มเติมเพื่อจุดประสงค์ในการถ่ายทำเท่านั้น ฉันได้ยินมาว่าทีมงานส่วนใหญ่รวมทั้งนักเต้นเป็นคนท้องถิ่น MV นี้ลุกเป็นไฟนะครับผม เรามาตามด้วยมุมมองที่ 8 จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่า ราชินีลิซ่ากลับมาแล้ว เกาหลีใต้ไม่ใช่ศูนย์กลางของโลก ดังนั้นไม่ว่าลิซ่าจะผลิตเพลงแนวไหนก็ตาม นั่นเป็นสิทธิ์ของเธอและธุรกิจของเธอ และเพลงของเธอมีไว้สำหรับแฟนๆทั่วโลก และหน้าที่ของฉันคือสนับสนุนผลงานของเธอต่อไปนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 9 จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่า ทุกอย่างของลิซ่ารวมตัวใน MV นี้ พวกเราทุกคนมีอิสระ ลิซ่าก็เช่นกัน ลิซ่าเก่งที่สุด ฉันรักเธอนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองสุดท้ายจากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่า สามารถสังเกตได้ว่าเธอรู้สึกสบายใจกับการทำเพลงของเธอเอง โดยไม่มีค่ายเพลงเคป๊อปมาบังคับเธอ เพลงของ YG นั้นสุดยอดมากนะ อย่าเข้าใจฉันผิด แต่เธอรู้สึกว่าปลอดภัยและมีอิสระกว่าที่ได้เป็นตัวของตัวเอง ลิซ่าสู้ๆนะครับผม นั่นก็เป็นมุมมองของชาวต่างชาติต่อ MV เพลงล่าสุดของลิซ่านะครับ ณ ตอนนี้แอดเองก็ไม่รู้ว่าได้กี่วิวแล้วนะครับ แต่เมื่อเช้าที่แอดเข้าไปดูคือ 34 ล้านวิวแล้วนะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็น MV ที่ร้อนแรงที่สุดนะครับ ถือว่าเป็น first trending music เลย ณ ตอนนี้นะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ นี่แหละคือซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงเสียงจริงที่นำเสนอความเป็นไทยสู่สายตาโลก ล่าสุดนะครับ แอดได้เข้าไปเห็นภาพใน Facebook ที่ผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามาตามรอยลิซ่า BLACKPINK นะครับ ณ ถนน Yaowarat ถือว่า ตามรอยลิซ่านั้นนะครับ มาแรงที่สุด ณ ตอนนี้ เรื่องราวดีๆในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ถ้าพี่ๆ FC มีมุมมองที่แตกต่างก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลย และก่อนจากกันแอดขออวยพรให้พี่ๆน้องๆ จงมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง ก่อนจบคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี และเจอกันใหม่ EP หน้า และอย่าลืมกดติดตามช่องละโบยบินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ